กินกะเพราครับทีนี้ แฟนนะครับ แฟนกินกะเพราทะเล ผมกินเรื่อง
กะเพราสามชั้นสไลด์
สามชั้นสไลด์ครับ ครับ น้ำซุปครับ
น้ำซุป
น้ำซุปอร่อยมากครับผม ยอดเลยครับผม มานะครับ ราชภัฏ ร้านกะเพราโบราณ
อร่อย
ยอดเลยครับ ยอดเลยครับ